อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน การพึ่งพาตนเองเป็นสิ่งที่ควรทำมากนะคุณโยม เพราะการที่เราหวังที่จะพึ่งพาคนอื่นนั้น มักจะไม่ได้ดั่งใจที่เราหวัง ทำให้เสียเวลาเสียเงินเสียทอง และการหวังพึ่งพาคนอื่น พึ่งพาลูกหลาน ซึ่งบางครั้ง ก็ไม่ได้ดั่งใจเราเอาซะเลย จริงไหมคุณโยม การพยายามที่จะทำอะไรด้วยตนเองคนเดียวนั้น มันก็มักจะมีความยากลำบากอยู่นะคุณโยม แต่ก็คุ้มค่าที่จะได้ลงมือทำเอง พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หลายท่านก็หวังที่จะพึ่งพาบุตรหลาน โดยลืมไปว่าสักวันหนึ่ง ท่านทั้งหลายก็จะต้องจากลูกหลานไป ทำไมไม่เร่งทำบุญกุศล ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อม คุณโยมมีความพร้อมหรือยัง สุดท้ายการห่วงหาอาทรของคุณโยมทั้งหลายนั้นจะมีประโยชน์อะไร มันกับยิ่งหน่วงรั้งให้เรายึดติดอยู่กับลูกหลาน วัตถุสิ่งของ โดยจะทำให้คุณโยมทั้งหลายนั้นตกไปสู่อบายได้ ดังนั้นจงเร่งสั่งสมบุญ ไม่ต้องหวังที่จะพึ่งว่า เดี๋ยวลูกหลานก็จะทำให้ เดี๋ยวคนนั้นคนนี้จะอุทิศให้ จงหมั่นเร่งศึกษาธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเร่งสั่งสมบุญให้ถึงพร้อม จงหันมาสร้างที่พึ่งให้ตนเอง ที่พึ่งอันแท้จริง บ้านบุตรทรัพย์สินต่างๆ เป็นสิ่งภายนอก ไม่อาจจะทำให้การเกิดแก่เจ็บตาย หลุดลงไปได้ เว้นแต่ธรรมะของตถาคตเจ้า ที่จะยังประโยชน์คือนิพพาน นี่แหละคุณโยมจึงจะเรียกว่าที่พึ่งที่แท้จริง ดังนั้น อัตตหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคุณโยมนะ เจริญพร